ตุลาอาถรรพ์ ความรุนแรงคูณสอง มฤตยู และราหูทับดวงเมือง ดาวเสาร์ย้ายเหตุร้ายมา วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์ย้ายในรอบสามสิบปี ในกรณีที่เสาร์กลายเป็นการกินีจร มีเหตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ประชาชนตื่นเต้น ในทุกวงรอบสามสิบปี มันเป็นแบบนั้น มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทย ถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุ อยู่ๆมันก็เกิด แล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้ เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง ระวังการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี และสิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต มฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ ตุลาอาถรรพ์ อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นักพยากรณ์โหร หรือที่เรียกง่ายๆว่า หมอดูอาจารย์ภิญโญ คือหนึ่งในห้าหมอดูที่มีคนอยากดูดวงมากที่สุดในประเทศไทย ได้กล่าวในรายการไทยรัฐทอล์กว่า มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทย ถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุ อยู่ๆมันก็เกิด แล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้ เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง เพราะมฤตยูจะอยู่ราศีเมษ ถึงวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และราศีพฤษภ คือเรือนการเงินการคลัง แล้วอยู่ยาว และจะย้ายออกวันที่สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่ยาวไปเจ็ดปี ดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง การปริวัติเงินตา การค้า เกิดอย่างรุนแรง จะบอกว่าดีก็ดี เพราะมีของใหม่ ระบบใหม่ขึ้น เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยี แต่ที่เราสนใจคือ มฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมือง การถอยหลังมาแบบนี้ ปกติจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้น การถอยหลัง คือการซ้ำแบบเดิม เราจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษ มีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม คนตายเยอะ พอตอนหลังค่อยเบาบางลง จนกระทั่งมฤตยูย้ายราศี จากราศีเมษ ทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง แต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคภัย สุขภาพอนามัย การถอยหลัง คือการซ้ำรอยเดิม เหมือนรอยไถนา ไถไปแล้วครั้งหนึ่ง มาถอยซ้ำอีกครั้ง เพราะฉะนั้น เรื่องเก่าจะปรากฏ เราก็มีหน้าที่ศึกษาทบทวนตรวจสอบ เพื่อแก้ไขเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี และสิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต มฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ เพราะฉะนั้นระเบียบกฎเกณฑ์เก่าๆ ต้องปรับปรุงนะ มีปฏิรูป มีการปฏิวัติ หรือจะฉีกรัฐธรรมนูญก็เป็นได้ ตุลาพระราหูย้าย ราหูทับ ภัยธรรมชาติ สูญเสีย ราหูถือเป็นบาปพระเคราะห์ มาทับลัคนาเมือง และทับพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้โหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ในการเตือนภัย ที่เราเห็นบาปประเคราะห์สององค์ขนาดใหญ่ ทั้งสององค์ ทั้งมฤตยู และราหูทับลัคนาเมือง พอเห็นภาพแบบนี้ เป็นเครื่องเตือนภัยธรรมชาติ อาจจะมีได้หลายรูปแบบ การที่ราหูผ่านราศีเมษ เกิดเรื่องทุกครั้ง ราหูมีวัฏฏะ ความวน การหมุนเวียนการเปลี่ยนไป สิบแปด ปี ท่านลองเอา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลบสิบแปด เท่ากับ สองห้าสี่เจ็ด ปีนั้นเกิดสึนามิที่สุมาตรา คนไทยสูญเสียชีวิตหลายพันคน แต่ในคราวนี้มันน่าจะรุนแรงกว่าเดิม เพราะดาวที่มาทับมีถึงสองดวง คือดาวมฤตยู ถอยหลังเอามา ในขณะที่ราหูโคจรราศีเมษเช่นกัน เพราะฉะนั้น ดาวบาปเคราะห์เกิดมาทับพระอาทิตย์ จึงเกิดการสูญเสีย โดยเฉพาะอุบัติภัย สูญเสียประชาชนจำนวนมาก และบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้น รอจังหวะที่ราหูพ้นออกไป ภาวนาให้พ้นไปเร็วๆก็แล้วกัน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง